ทีมสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ติดตามอาการของข้าวต้มลูกช้างป่าพลัดหลงที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีสัตวแพทย์หญิงณัฐนนท์ปานเพชรหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากเป็นผู้รายงานความคืบหน้าผลประเมินตลอดทั้งวันพบว่าอาการโดยรวมดีขึ้นค่ะข้าวต้มพยายามถีบตัวและยืนด้วยตัวเองหลายครั้งซึ่งถือเป็นสัญญาณบวกในการฟื้นฟูร่างกายด้านสุขภาพทั่วไปข้าวต้มกินนมและน้ำได้ดีค่ะขับถ่ายปกติอุจจาระกึ่งเหลวสีเขียวอ่อนปัสสาวะใสบาดแผลที่สะดือมีหนองลดลงและไม่พบหนองในเล็บแล้วแต่ยังต้องล้างแผลอย่างต่อเนื่องส่วนการเคลื่อนไหวมีสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่คอยพยุงตัวพร้อมทำกายภาพบำบัดด้วยการยืดเหยียดขาเป็นประจำผลตรวจเลือดพบค่าตับและค่าการอักเสบลดลงแต่ยังไม่ปกติค่ะขณะเดียวกันค่าไตและการสลายกล้ามเนื้อสูงขึ้นเล็กน้อยส่วนระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ปกติทีมแพทย์ได้เริ่มให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำตั้งแต่ช่วงค่ำเพื่อปรับสมดุลร่างกายสำหรับมาตรการดูแลค่ะทีมสัตวแพทย์ยืนยันว่าแม้ข้าวต้มจะมีอาการดีขึ้นแต่ยังอยู่ในช่วงสำคัญของการรักษาจึงต้องจำกัดการเยี่ยมเพื่อป้องกันความเครียดและการรบกวนขณะเดียวกันจะมีการบันทึกภาพและวิดีโอเพื่อนำเสนอความคืบหน้าให้ประชาชนทราบทุกวันด้วยค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN